จัดรถเก๋งใหญ่รุ่นประหยัดน้ำมันสายไฮบริดเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันกับ Toyota Camry เครื่อง 2.5 ตัว hybrid premium ปี 2021 สภาพสวยประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอมาอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย สาขาฝั่งสนามบินวันนี้แบบจัดรถเข้าใหม่นะคะ เอาใจรถเก๋งซีดานหรูออปชั่นจัดเต็มเป็นตัวไฮบริดรุ่นประหยัดน้ำมัน สีดำสวยทรงสปอร์ตคันนี้กันเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ อยากจะได้รถเก๋งนะคะ ทรงสปอร์ตสภาพสวยรุ่นประหยัดน้ำมันคันนี้ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กับน้องแป๊บกันเลยจ้า และนี่ก็คือเจ้า Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว hybrid premium สภาพสวยงามสีดำโทนเข้มนะคะ พามาชมตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถเก๋งใหญ่นะคะ สภาพสวยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออปชั่นจัดเต็ม ที่สำคัญตัวนี้เปิดหลังคาซันรูฟได้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพสวย เดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านหน้านะคะ ของตัวน้องรุ่นนี้เป็นทรงสปอร์ต ดูสวยงามดีไซน์แบบทันสมัยนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ใครๆหลายๆ คนตามหาอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสำหรับคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัว Minor Change นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Gen 3 ของตัว Hybrid กันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหน้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับทรงหน้านะคะ สวยๆนะคะ เป็นโลโก้ของตัวไฮบริดนะคะ เรืองแสงด้วยตัวสีฟ้า ตัวนี้ตรงโลโก้ก็จะมีเรดาร์นะคะ ลดแรงเบรกด้านหน้าได้ด้วยนะคะ ตรงนี้คาดด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆ ด้านหน้าสีดำทรงสปอร์ตนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟหน้าลูกแก้วที่ส่องสว่างได้ไกลมากๆเลยนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามนะคะ ตัวกรอบไฟนะใส่กิ๊กไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ และด้านล่างก็จะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะกำลังมองหาในส่วนของตัว Toyota Camry นะคะ ตัวนี้มาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวน้องเข้ามาแล้วสภาพสวยงามมากนะคะ ทรงดูยาวดูเรียวดูทรงสปอร์ตนะคะ ตัวด้านข้างของตัวน้อง ตัวนี้สีดำเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ สภาพสวยๆ ตัวยางนะคะก็จะเป็นตัวยาง 215/55 ขอบยาง 17 นะคะ ตัวนี้ได้ยางใหม่นะคะ ตัวนี้ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยงามนะคะ จัดมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวอักษรตัวไฮบริดด้านข้างตรงกระพุ้งแก้มมาให้ด้วยนะคะ สีรถดูสวยงามมากๆนะ และด้านบนนะคะก็จะคาดด้วยคิ้วโครเมียมจะหลดไปจนถึงด้านหลัง ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และมาพร้อมในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ นี่เลยใครสนใจรายละเอียดตัวนี้นะคะ ก็สอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ เบ้ามือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีสัญญาณกันขโมย กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้าง ตัวนี้ความเดิมของตัวรถนะคะน็อตสวยเดิมแผ่นเพจตัวเช็คได้เลย ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2021 รหัสเครื่องยนต์ของน้องนะคะ A25A นะคะ FXS นะคะ ตัวนี้โมเดลปี 2021 นะคะ รถปีใหม่มาก ลูกค้าจ๋า ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียด ตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ เม็ดอาร์คก็ยังกลมสวยนะคะ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยเดิมนะคะ สีดูสวยงามมากนะคะ เป็นประกายมุกเลยค่ะลูกค้าจ๋า ตัวน็อตตรงซอกประตูนะคะ ก็ยังคงความสวยเดิม ตัวนี้จะคุมโทนมาด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูแบบสวยภายในสะอาดสะอ้างกว้างขวาง แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็คาดด้วยสีบรอนซ์ silver นะคะ ให้รถดูสวยดูลงตัวนะคะ ดูทันสมัยกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารตัวนี้ก็กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะคะ ด้านในกันบ้าง นี่เลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ให้ดูทั้ง 4 ฝั่งของตัวประตูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวย เรียงตัวเดิมๆนะคะ จากโรงงานกันเลยนะคะ ตัวนี้ ซอกประตูก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ มีปุ่มล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้แผงประตูเดิมๆนะคะ ตัวยางก็เช่นเดียวกันนะคะล้อเดิมนะคะ สภาพสวยงามมากๆ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านหลังตัวนี้ออกแบบมาแบบดีไซน์ใหม่ด้านหลังให้ดูสวยงามทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะมีตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีตัวด้านหลังนะคะ ระหว่างไฟท้ายทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็คาดด้วยโครเมียม มีอักษรเขียนว่า Camry ด้านหลังนะคะ เป็นสัญลักษณ์ และมีตัวไฮบริดนะคะ เพื่อบ่งบอกของตัวรุ่นของตัวน้อง แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 4 ตำแหน่ง ไฟท้ายเป็นแบบ LED ดูโฉบเฉี่ยวคมใหญ่ ดีไซน์สวยงามมากๆนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะของเราโคมไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยงามมากๆเลย ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเปิดให้ชมด้านในของตัวรถกันบ้าง ก็จะมีปุ่มกดหรือใช้กุญแจรีโมทเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ตัวนี้เราก็เปิดดูในส่วนของตัวด้านในนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวประแจแม่แรงนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อยางสแปร์หรือว่าล้อยางอะไหล่นะคะ ตัวซีลเดิมนะคะ ให้ดูถึงความเดิมประแจแม่แรงต่างๆ ก็ยังมีมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ กว้างขวางมากๆ ด้านในตรงนู้นก็สามารถ ใช้นิ้วมือนะคะ หยิบจับสิ่งของด้านหลังได้ง่ายเลย ก็จะมีไฟด้านในให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้แบบปกติเลย ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากค่ะ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะนะคะ นี่เลย กว้างขวางโอโถงนะคะ ตัวนี้ นานทีจะมีเข้ามานะคะสำหรับตัวไฮบริดกับ Toyota Camry ของเราสนใจคันนี้เข้ามาชมคลิปนี้กันแป๊บได้เลยนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะลูกค้าจ๋าให้ดูด้านในของตัวน้องนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ นี่สภาพสวยๆใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีเบจนะคะ ตัวนี้กระจก ด้านในก็คุมโทนด้วยโทนสีเบจนะคะ ตัวนี้ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะสีเบจนะคะ ใหญ่สบายนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ ตัวนี้ตัวเบาะปรับอุณหภูมิได้เข็มขัดนิรภัยมีมาให้และติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้นะคะ ม่านด้านหลังก็สามารถเปิดใช้งานได้นะคะ ด้วยระบบนะคะ ตรงนี้เลย ตัวนี้เราก็จะมีในส่วนของตัวพนักพิงวางแขนไม่ได้วางแขนอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าออปชันของเขาตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ กดปุ่มได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำมาให้2ตำแหน่ง ตัวนี้ก็สามารถที่จะ รีเซ็ตนะคะ ในส่วนของตัวเบาะต่างๆได้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ ปรับในส่วนของตัวม่านบังแดดได้นะคะ ตัวนี้ปรับเบาะได้นะคะ ซ้ายขวา ด้านหลังปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงนี้นะคะ เราต้องสตาร์ทเครื่องก่อน และด้านในตรงนี้ก็สามารถหยิบจับสิ่งของอย่างที่แป๊บบอกเลยนะคะ ใช้มือหยิบจับสิ่งของด้านหลังได้ง่าย ไม่ต้องดับรถหรือลงไปจากตัวรถนั่นเองนะคะ และตัวไฟด้านบนนะคะ ก็เป็นไฟ LED นะคะส่องสว่างได้ไกลนะคะ ดวงเล็กแต่ว่าแสงจ้ามากเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติแล้วก็มีช่อง USB มาให้อีก 2 ตำแหน่งด้วยนะคะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้ ตัวเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า พื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บให้ดูความเดิมของตัวรถนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันต่อนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆ ก็ยังคงสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยสภาพสวยเดิมมากๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆก็ยังคงสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์ม 3M มาให้เรียบร้อยกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า เดี๋ยวมาชมฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋ากระจกเดิมมาให้แบบทุกบานนะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูตรงนี้ก็จะปรับด้วยไฟฟ้าหมดเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัวระบบเซตเบาะนะคะ ซ้ายขวาคู่หน้าก็ปรับแบบไฟฟ้า สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อ แข็งนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ รายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆ ให้ดูถึงความเดิมนะคะ ของตัวรถเม็ดอาร์คก็ยังคมสวย ตัวน็อตต่างๆ ก็ยังสวยเดิมนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาชมด้านในของตัวน้องกันบ้างนะคะ ตัวเบาะก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ นี่เลยน้องแป๊บเลื่อนให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ8ทิศทางแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับในส่วนของตัวตรงนี้ด้านหลังของเราได้ด้วยนะให้นูนแบบนั่งได้สบายให้ลงตัวนะคะ ตัวนี้ระบบ push start นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา มี paddle shift นะคะ มี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้หน้าจอมีขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพสวยๆ เป็นระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay มีส่วนของตัว Navigator นะคะ GPS มาให้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และตัว Android ได้เลย และในส่วนของตัว Air ก็จะมีมาให้ 3 โซนนะคะ ด้านหน้า 2 ตำแหน่งแล้วก็ด้านหลังนะคะเรียกได้ว่าเป็นตัว Air นะคะ 3 โซนนะคะ ตัวนี้ระบบ Air แบบออโต้นะคะ ปรับทิศทางในส่วนของตัวปรับระดับได้หมดเลยนะคะ ดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็จะออกแบบมาสีสวยงามมากนะคะ สีดำตัดด้วยสีบรอนซ์ silver คุมโทนด้วยโทนสีเบจแล้วก็มีลายไม้นะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ เดี๋ยวถอยลงมาด้านล่างตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบนะคะ power outlet ช่องเสียบ USB ช่องเสียบหูฟัง แล้วก็มีส่วนของตัวแท่นชาร์จ wireless charger มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตในตัวได้เลย แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ8 speed แล้วก็ตัวนี้ก็จะปรับในส่วนของตัวขับขี่ Eco Mode นะคะ Normal หรือว่า Sport ได้เลย ตัวนี้ก็ปรับแบบปุ่มปรับแบบขี่แบบประหยัดน้ำมันแบบไฟฟ้า EV นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็เป็นลายไม้แบบสวยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะนะคะ ปรับอุณหภูมิได้ทั้ง 2 ตำแหน่งนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฝั่งขวา ตัวเบาะสภาพสวยนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าคู่หน้า สีเบจสวยๆ และมาดูในส่วนของตัวด้านบนกันบ้าง ตัวนี้ก็จะมีตัวม่านบังแดด แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกเปิดปุ๊บไฟสว่างปั๊บเลยนะคะ เป็นแบบออโต้เลยนะคะ นี่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฝั่งขวาตัวนี้ก็จะเป็น ตัวไฟนะคะแบบ LED นี่เลยใช้งานได้ปกติ ตัวนี้นะคะเนี่ยแป๊บดู ให้ชมในส่วนของตัวด้านบนก็จะเป็น ซันรูฟนะคะ เปิด หลังคาซันรูฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ สตาร์ทรถให้ดูตัวนี้เครื่องเงียบมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า นี่ตัวสตาร์ทรถปุ๊บนะคะพวงมาลัยก็จะเซ็ตปั๊บเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ เราสามารถที่จะแบบ เปิดหลังคานะคะได้เลย อันนี้แบบ นี่นะแป๊บทำให้ดูนะคะ เปิดแบบหลังคาให้ชมนะคะ นี่ปิดเปิดแบบนิดเดียวนะคะ หรือว่าเราจะเปิดแบบ open นี่เลย เปิดแบบซันรูฟแบบ open นะคะ ถ้าร้อนๆก็ปิดหรือว่าชอบแบบรับลมเย็นด้านนอกบรรยากาศข้างนอกก็เปิดแบบนี้แล้วก็ปิดได้เลยนะคะเซตระบบด้านบนได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าอากาศร้อนหน่อยนะคะ ไม่ต้องการแสงแดดเราก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวกระจกก็ปรับแบบออโต้ด้านหลังนะคะ มองหลังลดแสงต่างๆได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ถือว่าออปชั่นจัดเต็มนี่นะแป๊บสตาร์ทรถแล้วนะคะ เครื่องเงียบมากๆ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 110,637 กิโลเมตร ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ หน้าจอนะคะเป็นแบบดิจิตอลก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ตัวนี้ เรากดแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีรีเซ็ตนะคะ ในส่วนของตัวการขับขี่ แล้วเหมือนกับว่าเรา เบี่ยงเลนไปนะคะ รถมันก็จะมีการสั่นสะเทือนนะคะนี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเรดาร์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีระบบ BSM ด้านข้างนะคะ ตัวกระจกด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เราสามารถ เซตค่านะคะ ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ BSC ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ตั้งค่านะคะ ได้หมดเลยนะ กดปุ่มโอเค ตัวนี้นะคะ ได้หมดเลยลูกค้าจ๋า ระบบเตือนขณะถอยรถนะคะ แล้วก็ระบบช่วยจอดนะ ตรงนี้เราก็สามารถรีเซ็ตได้เลยนะคะ ตามลูกค้าต้องการตัวนี้ก็จะมีขึ้นไฟตัว EV มานะคะ รุ่นประหยัดน้ำมัน เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ให้ด้วย ออปชั่นฟังก์ชันก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวแป๊บพามาชมตรงนี้อีกนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะคะ เติมน้ำมัน นะคะ ตัวนี้ก็ถนนลื่น ตัวนี้ตัวไฟนะคะ ก็ปรับไฟด้านหน้าได้แบบปกติเลยนะคะ ตัวไฟ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สำหรับตัวรถของเราตัวนี้นี่เลยนะคะ ปุ่มห้องเครื่องอ่ะเดี๋ยวตามแป๊บไปชมรายละเอียดตัวห้องเครื่อง ของตัวน้องกันบ้างนะคะ นี่เลย เดี๋ยวตามแป๊บมาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องของตัวรถกันต่อเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องต้องขอบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นห้องเครื่องนะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยลูกค้าจ๋าตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยเปลี่ยน ไม่มีรอยแกะมานะคะ นี่เลยเดี๋ยวแบบให้ชมด้านหน้าก็เช่นเดียวกันสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า น็อตซ้ายขวาต่างๆ สวยเดิมนะคะ ตัวนี้ก่อนออกรถมีการตรวจเช็ครถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ มีมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Camry นะคะที่ประพามาชมวันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ตัว hybrid premium นะคะ ตัวน้องเป็นปี 2021 สภาพสวยงามมากๆนะคะน้องแป๊บจัดมาให้นะคะในราคาสุดพิเศษนะคะ อยู่เพียงราคา 969,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 16,000 บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะคะในส่วนของตัวรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะตัวนี้ก็สามารถสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0611786999 อยากได้รถสภาพสวย ออปชั่นจัดเต็มตัวไฮบริดเปิดหลังคาซันรูฟได้ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย